สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนิงอยู่ที่ร้านย่าเล็กผัดไทยหอยทอดค่ะ เครื่องแน่นมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วเขาไม่ได้มีแค่เมนูผัดไทยหอยทอดนะคะเขายังมีอีกหลาย ๆ เมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกะเพราปูนะคะปลาหมึกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาให้แบบทุกอย่างเยอะมากๆเลยค่ะหนิงก็เลยอยากที่จะมาดูนะคะ ว่าเครื่องเขาแน่นมากแค่ไหนนะคะ แล้วอีกอย่างนึงนะคะเขาได้ฉายานะคะว่าโคตรช้าแต่โคตรอร่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะหนิงจะสั่งมาหลาย ๆ เมนูเลยค่ะ จะได้มารีวิวนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะว่ามันอร่อยแล้วก็เครื่องแน่นแค่ไหน ตามเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ ตอนนี้หนิงอะสั่งไว้แล้วเนาะเพราะเขาบอกว่าโคตรช้าโคตรอร่อยเราก็เลยเดินไปสั่งไว้ก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะ เยอะมาก เขาบอก ที่เป็นหอยกรอบ ข้าว ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่โต๊ะแล้วนะคะก็เมื่อกี้ที่บอกว่าสั่งเมนูไว้แล้วนะคะ สั่งไว้ประมาณ 6-7 อย่าง แต่ตอนนี้เพิ่งมา2 อย่างนะคะ ตามฉายาเลยค่ะโคตรช้าแต่เราก็ต้องรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอร่อยนะคะ ตอนนี้ก็มา2 อย่างก็คือเราสั่งแบบเล่นมาก่อนก็คือเป็นผัดไทยโบราณนะคะกับ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะคะ เป็นเมนูที่ชุดหนึ่งก็จะมี5 ไม้นะคะมีมาแค่2 อย่าง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ระหว่างรอเมนูอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดเมนูกันนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะนี่หน้าแรกเขาก็จะเป็นแบบเป็นประวัติ เป็นประวัติเลยนะคะ เป็นประวัติร้านผัดไทยหอยทอดเลยนะคะ มีมากว่า2 ชั่วอายุคน โอ้เนี่ยค่ะฉายาเขาโคตรช้าแต่โคตรอร่อย ตอนนี้ก็เลยยังมาไม่ครบเมนูนะคะช้าจริงด้วย เป็นคนไทยค่ะ มีน้ำผัดไทยกุ้งสดผัดไทยหอยแมลงภู่ มีนกทับทอดกรอบก็จะมีครบเลยค่ะทั้งปูกุ้งนะคะ หอยย่าจ้าหอยทอดนางรมพิเศษค่ะ ก็จะเป็นผัดไทยปู กุ้งสดค่ะกุ้งเขาก็ตัวใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นปูผัดพริกหมึกราดข้าวค่ะแล้วก็กะเพราสด นมทอดนะคะคอสุก หอยรวงปูนะคะมีปูนะคะ กะเพราหอยนางรมก็มีนะคะมี รอยนะส่วนข้าวโพดเลือกได้เลย ก็มีข้าวผัด แบบนี้เลย ข้าวผัดหมูหมัก ใครอยากกินข้าวต้มก็มีนะคะ ต้มจืดหมูสับหมักเนาะจานละ50 บาท ทุกคนตอนนี้ก็เมนูใกล้จะครบแล้วนะคะยังค่ะไข่เจียวปูเนาะแล้วก็หอยทอดที่เป็นหอยนางรมนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมแต่ละเมนูก่อนอันนี้มาแล้วก็คือผัดไทยโบราณ นะคะ แล้วก็มีของกินเล่นลูกชิ้นเนาะ แล้วก็มีต้มจืดสับหมูสับนะคะแล้วก็อันนี้กะเพราปูนะคะไข่เจียวปูยังมาไม่ถึงเนาะเดี๋ยวเราชิมอันนี้ก่อน อันนี้ชิม เส้นเขามีความแบบว่าเหนียวแล้วก็นุ่มเหมือนเส้นจันทร์เลยอะทุกคนอร่อย ต่างจากผัดไทยทั่วไปเดี๋ยวมาลองดูปูเป็นก้อนเลย ดูสิ แน่นมากเดี๋ยวจะกินสองก้อนนี้นะคะ ปูขอสดมา ตอนนี้ไข่เจียวปูก็มาแล้วนะคะน่ากินมากๆดูดิทุกคนเนื้อปูแน่นๆเลยค่ะตัวใหญ่ด้วย ไข่เจียวกรอบด้วยนะ เดี๋ยวลองกินเลย โรตี นี่กินข้าวกะเพราปูด้วยเมื่อกี้นี้กินกันกรอบ โอ้ โห เนื้อปูแน่นมาก คนปูสองก้อนไข่เจียวแน่นๆชิม หนึบ นุ่มอร่อย กรอบด้วยไข่เจียว ค่ะทุกคนสองเมนูสุดท้ายมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูจานแรกกันเลยค่ะหอย ทอดหอยนางรมค่ะดูนะคะทุกคนหอยคือแบบตัวใหญ่แล้วก็สดมากๆเลยแล้วก็แป้งนะคะบางสมชื่อค่ะเขาบอกว่าแป้งที่นี่นะคะบางแล้วก็กรอบด้วยนะคะแล้วก็เขาบอกว่าไม่อมน้ำมันด้วยนะคะคือโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือไม่อมน้ำมันจริงๆค่ะทุกคนน่าจะแบบอร่อยมากหอยตัวใหญ่มากสด แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกจานนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอยทอดโบราณนะคะก็จะเป็นใส่เป็นหอยแมงภู่เนาะหอยแมงภู่ก็ให้มาตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะแป้งก็ดูกรอบนะคะโรยด้วยพริกไทยนะคะมีความหอมของพริกไทยด้วยเนาะก็คือไม่อมน้ำมันเหมือนกันนะคะ สองตัวไปเลยค่ะ หอยเขาไม่คาวเลยนะคะหอยเขาสดมากโคตรอร่อยมากเลยแล้วก็ไม่มันแล้วก็ไม่แบบไม่อมน้ำมันด้วยแป้งเขาบางมากจริง แป้งเขาบางกรอบมากจริงกินแล้วไม่เลี่ยนเลย แต่ไม่ใช่เป็นจานแล้วนะคะ โอ้โห เลี่ยนมาก เนี่ยแป้ง มีใหญ่มาก หอยแมงภู่ก็แบบเนื้อแน่นเหมือนกันนะคะทุกคนไม่น่าเกลียดเลย แล้วก็ไม่เลี่ยนด้วยค่ะแป้งเขา ถ้ามาต้องสั่งค่ะอร่อยเลยนี้ ตอนนี้เราก็กินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มากัน3คนนะคะแต่ว่าสั่งแบบว่าเยอะมากเนี่ยค่ะทั้งกะเพราปู หอยนางรมหอยทอดโบราณผัดไทยนะคะแล้วก็กะเพราปูไข่เจียวปูด้วยเรียงเลยค่ะต้มจืดด้วยแล้วก็ตอนนี้กำลังรออีก2เมนูนะคะสั่งจากบ้านเนาะได้มาแล้ว2นะคะผัดไทย เส้นเหนียวนุ่มมากอร่อยติดใจก็เลยสั่งกลับบ้านไปค่ะ แล้วก็รอเมนูหอยนางรมกับข้าวผัด แต่ต้องรออีกสักพักนึงค่ะทุกคน วันนี้ก็ ทุกคนลองมา กินกันดูนะคะ ร้านนี้นะคะ ผัดไทยย่าเล็กนะคะแล้วก็มีหอยทอดด้วยมีหลายเมนูให้เลือกเลยค่ะ ก็โดยรวมแล้วอร่อยค่ะ อยู่ตรงแถวพระราม 5นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนิงจะปักหมุดไว้ให้ใต้โพสต์ มาลองชิมกันนะทุกคนแล้วก็มารีวิวกันนะคะว่าอร่อยไหมสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ